อะไรครับ สวยไหม
ขอบคุณครับน้าปู
ขอบคุณครับเพื่อนไอซ์
ขอบคุณ ไอ
ขอบคุณไอซ์ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ อ้าว ไม่เห็นพูดเลย สวัสดีปีใหม่ครับ ป้าปู เร็วๆสิ คนเก่งเร็ว สวัสดีปีใหม่ครับ ป้าปูก่อน ว้าจูเนียร์ไม่เก่งซะแล้ว
แม่เก่งให้จูเนียร์ One two three four five two three three four five.